ตรงนี้ได้ได้เวลาแล้วก็อิมูจะอะานพระคพีข้อหนึ่งนะคะอะานพระคพีข้อหนึ่งเนื้อเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบหกถึงสิบแปด นือเทสโลนิกาบทที่5ข้อ16ถึง18ทุกพี่ตัญญวอกีบาตทุกผัดอะตีกีเลอดะแคเลอปูนี้สิถะปะตระวอกีอะเรดิอะวะเนเมตับยาตาเลอเยซูคริสต์ปูเลตวอลออิมบะอธิษฐานนะคะกะซัสซิยาบะซะละมะกูซิบลิซิโพสิถะกีกะซะยาบะปูดูมามุดนิญะอีปะเลคอปโลวาซะดะเลอมูโกราตุลอมะหานารีอี ดอกเดินกแล้วไปลงแล้วไปตันื้อล้วไเลดไกีล้วได้ิตไมาแล้วได ta uda subuh ke sayua i thwe kwat thwe pu chuk kiyah bwa lu o lu o bikutu ka bwa do ba pu ple da ba tu ba tiya kluk kluk ora be si bise ya do mala mudhanya i pekhi bodada khit chuk phatuk kyan da su ba ka sayua omeghe takha ka sayua kluk thameghe tak sit de lomeghe mo ya ta ssi khe lo u do bwa do ka sayua ko do bwa le da si takhi chuk phat da blonya i mo ka me da linu mula bi thoba su ba ya o thasone bwa le เดาพูดช่ชูวากตินีปะมารกแล้พกขาใสครีมีบุคานาลดอปออาเมนอิมุจลมเพลนลาดวยารที่ลครีอาตุยที่ลครีอาตุยนาะ me na le su yeshudikat des sona dat po a bi sona sifseya me na able oposaia dis o kui le to po sifseya dis o kui

Nena ombwi chobu la trisu nyati Tiso kwi la topo tuisea Tiso kwi la topo A tui maka so disoqui la to poti siya, me nas siwa petzel mo hea, ako, gosoro wa la to potiya, gosona ta la hikapru to

โอตวยสยาม oh, Peta temu posisi si 다하로쑤 그무자 게를로마점미바쯔니위자수기 마나 요아 마누꺼치 도커므꺼마 위자수기점미 마쯔미 위자수기요아마자 너치 위자수기점미 바쯔미 圆满，扎玛拉那，我那个亲。 รอพลอยเหลอจะมาอยู่จะวีก็วาถูกสัญญาละนำมาวีก็เกซอวาจะมีมาจะมีจะสู้ให้มานะเราก็ทวีมณีแหบานเจอพาวีจะสู้จะมีมาจะมีวีจะสู้ยั่วมาจานะที ita soge ja me bat me yo mata ma no gonna kochi tenachi wa o doko tattu do cry a lot to ama ne te no cho ja ba ja ita soge ma โกภาอะโดหิมุละจะเมนะจาลีตะสุหิตะมิปะตะมีมีจะสุเกยวะมาจานะติลีตะสุเกธรรมิวะตะมียวะมาจามาละนะโกนะกะติ

Wuih, tersulit Jemimah jemim Ramadhan amalana Rona gati Baiklah, sehingga sekarang saya akan mengucapkan Sebelum-sebelumnya, saya akan mengucapkan kepada anda Sehingga anda tidak perlu mencuba Selepas ini, saya akan mengucapkan kepada anda Selepas ini, anda boleh berkata-kata Atau anda boleh bertanya Selepas ini, anda boleh berkata-kata Atau anda boleh berkata-kata Selepas ini, do boleh berkata asyutola ulat itu di papa ala susah ya suku besi duna besi top drukina bukan mata sosi kesala kuda pula hanya i rosyukui mukoli ada mati dah itu di papa kehe doma buat ke lekas ini lekas saya syukur amin ya pohon top we all lekas saya syukur amin ya rosyukui oni lo ala asyutola su bayu suku bukit cuma nak saya syukur ni lo amin Amin. Bapak Kumpasal, Kak. เวลานี้ก็ขอมอบเวลาให้กับแม่แดงของเราในป่าพระคำครับอาจารย์ดเอเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลงที่ไพเราะนะคะพี่น้องนมัสการอาจารย์น้ัมการเพลงไพเราะมากนะคะก็เป็นเพลงไทยด้วยนะคะพูดถึงแทนชำระใจของท่านนะคะท่านข่าวสะอาดแล้วหรือ ก็ตรงกับหัวข้อที่จะแบ่งปันนะคะในเย็นวันนี้พราทำหนึ่งสมเอลบทที่16ข้อที่6ถึง7 1็ดหนเอลบทที่16ข้อที่6กถึงเอยู่มาเมื่อข้อทั้งหลายมาแล้วท่านก็มองเห็นเอลีเอลีอับจึงคิดว่าผู้ที่พระองค์ทรงให้เจอไว้ก็อยู่ต่อ พระพักพระเจ้าแน่แล้วแต่พระเจ้าต่ักับซามเอลว่าอย่ามองดูที่รูปร่างภายนอกหรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขาด้วยเราไม่ยอมรับเขาเพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดูมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรดูที่จิตใจเรารู้ว่านะคะพระธรรมตอนนี้นะคะดาวิดได้รับการเจอเป็นกรสั แม่ดังให้หัวข้อนะคะเมื่อพระเจ้าไม่ได้ดูสอนหรือ,ไม,ไ,อะะรไม่ได้ดูคนภายนอกนะคะพระองค์ไม่ได้ดูคนภายนอกแล้วก็สอนเราด้วยนะคะไม่ให้ดูคนที่ภายนอกแต่ดูภายใน,ในใจิตใจเพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าพระเจ้าดูทอดพระเนตรดูใจของเราเนี่ยเราจะตกแต่งใจเราแบบไหนเราจะตกแต่งดูแลทแทกแครใจเราเหมือนกับเรา ทาโลชั่นทาสกินแคร์นะคะอาบน้ำปะแป้งนะคะอาแชมพูยานวดผมโลชั่นนะคะลิปสติกนะคะอะไรต่างๆนะคะเราจะดูแลใจเราเหมือนกับที่เราเช็คแคร์ร่างกายของเราภายนอกไหมแต่วันนี้แม่แดงให้หัวข้อว่าการปกป้องหัวใจของเราเพระเจ้าดูใจเราไง เราต้องโชว์นะเพราะพระเจ้าทอดพระเนตรดูใจของเราการดูแลหวัวใจของเราทั่วๆไปเนะี่ยถ้าเป็นไกย่ยาภาพนะก็เขาก็ออบอกไม่ต้องสุกุหรี่ออกกําลังกายนะคะกินอาหารดีๆระวังเรื่องน้ําหนักดีๆนะเดี๋ยวหวัวใจจะวายนะคะดูแลเลือดต้องต้องอย่าให้เลือดเนี่ยมันมีน้ําตาลเยอะอ่หรือว่าไอเบาหวานนั่นแหละแล้วก็ดูแลคลอเลสเตอรอลด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ให้ไปเป็นไขมันอุตันนะคะหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรอีกนะคะหลายอย่างนะคะที่ที่เราจะต้องดูแลหัวใจหัวใจที่มันเต้นปับป๊บปับป๊บปั๊ป๊ที่หมอเขาเขาตรวจดูนะคะแล้วเขาก็บอกว่านี่รู้ไหมว่าหัวใจของเราเนี่ยเต้นอยู่ตลอดเวลาเขาบอกว่าในชีวิตของเราเนี่ยนะคะสองพันล้านครั้ง เขาว่าอย่างนีนะ้สองพันล้านครั้งนะคะเหมือนกับวิ่งรอบโลกสักสองรอบนะคะการเต้นของหัวใจของเราภายในหนึ่งปีนะหนึ่งปีนะอ่าปัจจุังปีนะโอ้ยเต้นนะคะพระเยซูพระเยซูบอกว่าตัดว่าให้ทุกอย่างออกมาจากใจใจเป็นสูงศูนย์กลางในชีวิตของเราให้ทุกอย่างออกมาจากใจ นะคะให้ใจเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราแล้วฝ่ายวิญญาณหัวใจนะคะหัวใจเป็นบ่งบอกของของคนที่มีฝ่ายวิญญาณที่ดีว่ามีมีหัวใจเนี่ยสุขภาพดีไหมนะคะสุขภาพดีกว่าร่างกายไม่บางคนนี่สุขภาพร่างกายดีดีนะแต่สุขภาพจิตวิญญาณไม่ดีเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าดู ที่ใจของเราเราจะต้องปกป้องหัวใจของเราอะไรบ้างรักษาการมองนะคะการมองการรักเหมือนที่พระเจ้ารักแปลกมากเลยไม่ต้องกินยานะคะไม่ต้องกินยาไม่ต้องอะระมัดระวังเรื่องเลือดเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรต่างๆนะคะแต่ว่านะคะใจข้างในเนี่ย นะวิญญาณเนี่ยฝ่ายวิญญาณเนี่ยที่พระเจ้าทอดพระเนตรเนี่ยเราต้องควบคุมนะคะตัวเองให้ดีนะคะรักษาตารักษาจิตใจของเราทําให้จิตวิญญาณของเรานั้นสะอาดบริสุทธิ์พระเจ้าทอดพระเนตรพระเจ้าชอบดูเราก็ต้องรักษาใจของเราใจที่อยู่ในชีวิตที่บังเกิดใหม่อันนี้สําคัญใจที่มีชีวิตที่บังเกิดใหม่ยืนยันตัวเราว่านะคะเรากับพระเจ้านะคะเป็น เป็นคนที่ติดตามพระเจ้าเรามีตัวตนนะคะที่เรามีตัวตนเรามีตัวตนที่มีหัวใจใหม่เรามีตัวตนที่ภายนอกเราก็ดูดีและภายในเราดูดีกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นผู้รับมรดก แห่งความเชื่อแห่งการถ่ายของพระเจ้าการที่เรายืนยันตัวตนของเราในโลกนี้ให้เรายืนยันนะคะให้เรายืนยันว่าพระเจของพระเจ้าที่เราเชื่อเนี่ยที่เราทำตามเนี่ยจะยืนยันตัวของเราเองบางทีเราบอกว่าเราเป็นคนดีนะเราเป็นคนจิตใจดีนะเราเป็นคนสุขภาพดีนะแต่ถอย พระคําของพระเจ้าหรือสิ่งที่พระเจ้าสอนเนี่ยเราเชื่อเราทําตามนั่นแหละจะยืนยันตัวตนของเราบนโลกนี้เพราะเมื่อเราหมดเวลาบนโลกนี้แล้วเราถูกการวิพากษานะแต่เมื่อขนาดที่เรายังมีชีวิตอยู่และลมหายใจอยู่เนี่ยใจของเราจะย,นย,นยืนยันตัวของเรา ต่อเมื่อเราเชื่อพระพระ,พระคำของพระเจ้ามากแค่ไหนถ้าเราเชื่อเราทําตามชีวิตสําเร็จตามพระคำของพระเจ้านั่นแหละเราจะยืนยันเราจะประกาศว่าเราเป็นใครบนโลกนี้พระเจ้าดูข้างในพระเจ้าดูใจของเราชีวิตสาแดงออกมาจากใจอีกประการหนึ่งสุดท้ายใจที่ที่อวยพร ใจใจที่อวยพรหรือว่าชาโลมนะคะชาโลมคือการอวยพรอวยพรในพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรเราในพระสัญญาของพระองค์เราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อรับพรจากพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าสัญญาไม่เหมือนมนุษย์สัญญาพระเจ้าไม่เคยคืนคําและพระเจ้าประสงค์จะให้เราทุกวันและพระเจ้าไม่ขี้เหนียว นะคะพระเจ้าไม่ลำเอียงพระเจ้าสัตย์ซื่อพระเจ้าให้แล้วก็ให้อีกนะคะให้มากนะคะให้แล้วให้อีกให้แล้วให้อีกนะคะนี่คือพรที่พระเจ้าสัญญาว่าจะให้เราขอให้ใจของเราเป็นใจที่อวยพรอวยพรใครบ้างนะคะอวยพรกับผู้ที่แช่งสาบเราอวยพรกับศัตรูของเรานะคะอวยพรกับผู้เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ นะคะนี่คือใจแล้วใจที่มีสุขภาพจิตวิญญาณที่ดีต้องรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจไงสุดจิตสุดใจมารโกรบทที่สิบสองใช่ไหมสุดจิตสุดใจนั่นคือใจของเราสุดกับพระเจ้าหรือเปล่าพระเจ้ามองดูที่ใจขอบคุณพระเจ้านะคะพระคำหนึ่งสมัยอ่ะ หนึ่งสมเอลบทที่ส6บข้อที่หกถึงเจ็ดเนี่ยนะคะสอนเราตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าพระเจ้าดูที่ไหนนะคะเราต้องรักษาตรงนั้นไว้ให้สวยงามให้มีสุขภาพจิตใจจิตวิญ,ญญาณที่ดีแล้วพระเจ้าก็ชอบเมื่อพระเจ้าชอบพระเจ้าก็ปวยพรนนะคะแล้วเราจะรักษาใจเราได้อย่างไรนะคะมีชีวิตที่มันเกิดใหม่ใจที่มีชีวิตที่มันเกิดใหม่ยืนยันตัวเรา ะะว่าเราเชื่อฟังพระคำแค่ไหนนะคะนั่นแหละเราไม่สามารถจะใช้ความดีของเราความรู้ของเรานะคะมายืนยันตัวเราได้ถ้าเราไม่เชื่อพระคำของพระเจ้าไม่เชื่อในถ้อยคําของพระเจ้าไม่มาเกิดใหม่ไม่กลับใจใหม่เรายืนยันตัวของเราไม่ได้แล้วพระเจ้าก็รู้ด้วยโกหกพระเจ้าไม่ได้แต่ถ้าเราเชื่อนะคะพระเจ้ารู้บางทีเราไม่ต้องบอกใครแต่พระเจ้ารู้ ว่าเรากลับใจใหม่แล้วเราเชื่อได้คาของพระเจ้าและใจของเราก็รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจด้วยนะคะขอบคุณพระเจ้าสําหรับค่ําคืนนี้รักษาเราใจของเราให้ดีปกป้องหัวใจของเราให้ดีเพราะพระเจ้าทอดพระเนตรอยู่ที่ใจของเราทุกคําที่อธิษฐานของเราก็ออกมาจากใจด้วยขอพระเจ้าอวยพรพระคาแห่งพระคุณในค่ําคืนนี้นะคะพระเจ้าอวยพรทุกคน a ม e n a เมนขอบคุณพระเจ้าครับขอให้อาจารย์ มูนะครับอธิฐานตอบสนอังพระคำครับขอบคุณครับ သသစီဝက်ဆလမ်ကိုစိဘိစိကိုစိထပုတ်ကေချာဒီအပ်ညိုဖိုတိုမမလာပနာဟောပါကစက်ယကလူကထာသွိတမတတောလမဒဟညာအေဘခါဒောကစက်ယကခုဖြိုးထဝတာအခိယပဝသိတဖက်လက်ကမှာကစက်တတခုဆော့ဒဖြစ်တယ်မနဲ့လောတစက်ယကလူကထာတောလို့ပလာအနောသောတာအတိအဂောနိကွတတိရိတိမီတန်လက်ကစက်ယကလေကပကွေတာနဲ့လောတလက်ပကစက်ယကအဝနနိမိတလာသူကီတလေးဘွတ်တတဒောတလက်ပသူကီတလေးနိပလာချိဒော tinyawe pada suku mo suku ma pada bahu bata walau tinyata luna mide kesayu ada galau sudah narik hei bana pumpu kuat ini pa lebih nak hubah kesayu aku gitani mau pakek lulu o dan mau pakek umudi kesayu aku gitah tulu gua dan betul betah ini nih pakai lata sosik kesa kebu betul betah kebu Berbeda suku muka, berbeda sejak itu. Dalam ahad, kalau berbeda kubu, kami dalam agin. ก็ใจว่ากลุ hmm. Google, ่มท่ตัวูกว mm ่าละบอกกับสูรีบว่าละอามาอ่ะูอว่าแล้วบอกกับสูรีเป็นที่ปดะดกบบาู้รีเป็นเตโโกบอกสู้รีบก็ใจว่าแค่กว่าที่ริพาคต่ต่ดอกแล้วบัตคูบุเนี่หมดตลาเฮท่อนมอก็มีตลาดีชอบหรือก็ใวดอกมตลสูรีกว่าะแลตาูรแล้วรีกว่านี้กระใว่ากลุ่มทตัวรูว่าปละตลาดรีออนนี้ตาูรีกับาเกิัว่คุยตปดอตอือตอทริพาตู้เฮ่อบาละบัรคู่ดวยน မောတာဆောစီကစားဘုရားဝန်ကြီးမောယဝကိလကသကမူလပဒေဃာပဒေဃာဘုဒါပကူမူဒီကစားယားအကလူသတ်လို့ဘွာကောဂတေတင်းဘာဟုသူရေမရှိရိကိသိဘူနာပသိခပ်ထကေနာတို့ချေကပနာခပ်လို့ကိုခွာဆိုင်ရှုခရမီလောတဲပယွာအာမင်အာမင်အာမင်မလကပ်မလကပ်အာမင်ချေချေ